ฮัลโหล สวัสดีทุกคน ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องเซ
เจมี่เจ
มีเซ
Jamie James.
อะล่ะทุกคนวันนี้เลเวลไปออกเพลงใหม่แล้วซึ่งมันก็ผ่านไปตั้ง 6 วันแล้วแต่เราเพิ่งจะมา reaction กันเพราะว่าวันนี้เราได้มาอยู่กับผู้จริงๆ เราจะ reaction คนเดียวเว้ยแต่ว่าเราไม่มีเวลา reaction เลยเราก็จะมาวันนี้จะมา reaction กับเพื่อนเลือก Feel My Rhythm นะมั้งอันนี้ชื่ออะไรจเฮ้ยจอยปะ
มังกิจอย นี่อันนี้จอ
นี่จอย
อันนี้จอยอุ้ยสวยมาก
ยสวยมาก อันนี้ซึงกิ
เป็นแนวแบบนินิทานนิทานอะ
ที่ที่ที่เราทำ อุ้ยไอรินสวยมาก
ไอรีสวยมาก อุ้ยนกขอท่านกอะอุ้ยท่าเต้นสวยมาก
อุ้ยเวนดี
อ้าวเป็นดี้
อุ้ยเวนดี้สวยมากอ่ะ
อุ้ยแบบบัลเล่ต์เลย
เฮ้ยทำไมดนตรีคือแบบเออเหมือนบัลเล่ต์จริงอะ
น่าจะ
ฟังเสียงโอ้ซึ
หูซึกี้เหมือน อันนี้เลยอะมาเลฟิเซนต์เลยอะ
หูจอย
โอ้จอยสวยมาก
โอ้แซดแซด แซดแซดแซดกูพูดไงวะแซดแซดแซด
Red Velvet ถ่ายในน้ำแข็งเหรอ
อุ้ยไอรินสวยมากเลยอ่ะ
โอ้ซึงกิโคตร
อืม
โคตรดี
อ๋อเป็นอีกาเหรอ
มีกระดำ
อันนี้ใครนะ
อันนี้เยลิ
จอยเหรอ อ๋อเยลิเวนดี้เวนดี้สวยมาก
นี่เวนดี้ เอ้ยไอรินสวยไอซึงกิ
ไอรี วู้
เฮ้ยฉากสวยอะชอบมาก
อุ้ยเออฉากสวยมาก
ชอบฉากบนเรือ
เป็นเรือเหรอ
เออโจรสลัด
อืม
สวยมาก นางฟ้าเวอร์
ชอบรอยหางกิมมิกที่มันแทรกอยู่อะ
อืม feel เทพนิยายเวอร์
เออ
สวยมาก
กูอยากเอวให้ได้เท่าเท่าซึงกินี่หรอ
ไอรินสวยมาก
อุ้ย
วิน่ารักเนาะ
หูจอยสุดยอด
หุ่นดีมาก
มาก
ฉากดี makeup ดี costume ดีดีหมดเลย
How to บ้าหน้าแบบพี่ไอริน
Alice in Alice in Wonderland เมื่อกี้ อืม โอ้ยในสวน feel ในสวนหนึ่ง
ชอบชุด
ส่วนอีเดนอะไรอย่างเงี้ย
ชอบชุดมากอ่ะ
โอ้โห
โอ้ย
ว่ายน้ำหนึ่ง
กูอยากลอยแบบเขาอะ
อ่ะไม่เห็นแต่มึงได้หน้าลอยนะเราจะได้แค่หน้าลอย
ฉากสวยมากฉากที่สวนนะสวยมาก
ชอบชุดอ่ะเอฟชุดได้ไหม
เพลงดูเพอฟังสบายมาก เป็นเพลงฟังสบายสบาย
เพลงเพลงมาสบายเออ
สดใส
มันไม่ได้บีดแรงหรืออะไรอ่ะเฮ้ยนี่สวยมากเลยอ่ะแบบชอบมาก
เฮ้ยอะไรอ่ะ น่ากลัวอะ
เนี่ยเริ่มน่ากลัวแล้ว
โอ้ยอือหื
โอ้
ม
พูดแบบคนหล่อ
เยลีปะ
ทีนี้
สวยมาก สวยมากลูก
พูดแต่ซึงกิแบบพูดสุดยอดน่าจะอารมณ์แบบทำสัญญากับแบบซาตานอย่างนี้ปะวะอารมณ์นั้นกูว่าน่าจะ
เออ ชอบสะซีนนี้ใช่ไหม
หรือซึงกิเป็นซึงกิเป็นแบบปีศาจวะ
น่าจะ
ดูดิ
เป็นปีศาจอีกาเหรอ
เออ
รู้สึกเหมือนเขาแบบ เป็นคนตัวเล็กๆก็อยู่ในเมืองสักอย่างอะเป็นคล้ายๆพวกเอลฟ์พวกอะไรเงี้ย จบสวย วุ้ย สวย
สวย
Feel My Rhythm
เหมือนเจ้าหญิงเลยอะ
สวยอุ้ยมีมีต่อ
เออ
อุ้ยมี story ต่อ
มีต่อ
อ๋อ อันนี้ไงที่เห็นเขาเอาไปพูดสักอย่างในใน TikTok แต่เราเลื่อนผ่านนะ เราไม่ดู spoil
โอเค
ดี
มันเชื่อมเหมือนเชื่อมกับนิยายอะไรสักอย่าง
ดี
แต่ comeback นี้ทำดี
แต่ดี ใช่ comeback ครั้งนี้ดีมาก แต่ว่าเรายังชอบคสวีเรายังชอบ Queendom อยู่
Cause we
เพราะว่าเป็นเพราะว่าอันนี้มาใหม่แหละ เลยยังไม่ได้ติดหู แต่โดยภาพรวม
ใช่ยังไม่ติดถูก
MV คือเอาไปเลยสิบ
สวยมาก
แต่แบบเพลงเรายังรู้สึกว่ามันน่าจะติดหูยากแต่เป็นเพลงที่รู้สึกว่าฟังสบายแล้วสวยๆ
สวย คือมันฟังได้เรื่อย
ไม่พูดแบบเนี้ยเดี๋ยวต่อไปอ่ะ มึงก็ร้องทั้งวัน
เหมือน
ๆใช่
ทุกคลิปทุก
เหมือนทุกคลิปทุกคลิปเออก็เหมือน
อืม
NMIXX ตอนแรกที่แบบว่าเหมือนแบบว่าจะไม่ค่อยชอบเพลงสรุปคือติดแล้วก็เต้นทุกวัน อืม เราสำหรับเราเราให้สิบเต็มสิบอ่ะ
สิบจำสิบสิคะเอเลนสแตน
คนอื่น เออ
สิบเต็มสิบ
อ่าใบโยก
เอาจริงว่าคือคือกลัวไม่ค่อยแบบว่าดูใช่ไหม
อืม
คือส่วนตัวไม่ค่อยดูพวก MV เกาหลีอะไร
อืมเขาหยกไม่ได้ติ่ง
อืมใช่
อย่างเงี้ยไม่ไม่ใช่ติ่งแต่
ไม่ติ่งใช
คือโยกไม่ใช่
แบบว่า
่
ติ่ง
คือดูแล้วรู้สึกว่ามันก็ว้าวอ่ะ
เออ
ก็ให้สิบเต็มสิบเหมือนกัน
เออ ก็คือสิบเต็มไปเลย
สิบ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 
แล้วก็เดี๋ยววันที่ 28 นี้เราจะมารอ reaction NCT Dream กัน เขาจะ comeback ชื่อเพลงว่า
ตัดออกข้างล่าง
อ่าห้าสี่สามสองก็เดี๋ยววันที่ 28 นี้เนาะ NCT Dream จะ comeback เราจะมารอดูแจมินอ่าสามีของเรากันจะ comeback ในเพลงว่า ชื่อเพลงว่า
ก็กูบอกกูลืมอ่ะเดี๋ยว
เอาล่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมารอ reaction NCT Dream ที่กำลังจะ comeback เร็วนี้ ซึ่งใน NCT Dream เนี่ยก็มีสามีของเราอยู่ก็คือคุณแจมิน และนี่ก็เป็น NCT เซนวันที่ 18 นี้จะ comeback เพลงชื่อว่า
Grid Mode ค่ะ
อ่า Great Mode เดี๋ยวเราจะมารอดูนะทุกคนสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน ไว้เจอกันนะ บ๊ายบาย 안녕
꽃가루를 날려 샴페인을 더 크게 터트려 더는 어두운 내일에 가두지 마 자유로워 지금.